สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Frank ภคชนครับ
ผมกฤษกฤษกรครับ
และนี่คือรายการคุยกัน Frank Frank รายการของเราครับจะพาคุณไปพูดคุยกับแขกรับเชิญในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ครับน้องกิตครับ
ครับผม
วันนี้นี่มีความภาคภูมิใจมานำเสนอครับ
โอ้ย
น้องเราจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
ว่ามาใครมาใครมา
โอ้โห หนุ่มคนนี้นะครับ ผมก็ได้ว่ามีความสามารถมาก เรื่องการร้องนี่ไม่ต้องเป็นห่วงน้ำเสียงเขาโอ้โห
ครับ
สุดยอดคนนี้ เป็นพิธีกรนี่นะคล่องแคล่วขึ้นทุกวัน
อ้าว
จนพี่ชักจะหวั่นใจ นะและล่าสุดครับเขานั่งแท่นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลงของเขาเอง เพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรัก Dew เดอะสตาร์5จ้า
โอ้โห นั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอของตัวเองโอ้โหเก่งเนาะ
เก่งไหมนะ
เก่งมากอะไรมากความสามารถนี่มาก
แล้วล่าสุดนี่เขาเพิ่งไปบวชมาด้วย
โอ้
น่าจะพูดคุยกับเขาว่ามีมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า
เออ
ความเซอร์ที่เรียกได้ว่าคาบเกี่ยวกับความสกปรกนั้น <laughs> ได้จางไปจากตัวเขาบ้างหรือไม่
โอ้
อยากคุยแล้วใช่ไหม
อยาก
ขอ SMS เป็นเด็กประจำวันเลย
ในฐานะที่ Dew เดอะสตาร์มาทั้งทีนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่มีความสามารถมากมายหลายด้านนะครับถาม SMS ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับผู้ชายเก่งๆแบบนี้ถามว่าคุณคิดว่าจะเป็นคนเก่งต้องมีความสามารถด้านใดบ้างพิมพ์
ว่า
FF เว้นวรรคตามด้วยความสามารถของคุณมานะครับกดส่งมาที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆครับพี่ Frank คิดว่าการที่เป็นคนเก่งเนี่ยจะต้องมีความสามารถด้านใดบ้าง
ก็ถ้าจะไปถามส่วนตัวพี่นะก็เวลารายการคงไม่พอ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงคุณจรนายไม่หมด
โอ้จนไหนนะ
จรนายไม่หมดจริงให้น้องเลือกมาสักอย่างละกัน
เอาเป็นเรื่องการเต้นเราเห็นหลายๆเทปแล้วซึ่งมันใช้ไม่ค่อยได้ เอาเป็นการแสดงดีกว่า
โอ้การแสดง ได้
อย่าบอกว่าเก่ง
โอ้ excellent
โอเคเชี่ยวชาญมากขนาดนี้จัดไปเลย อารมณ์ดี ร้องไห้ ยิ้ม เศร้า ดีใจ happy สุดๆโอ้กลัวโอ้ยเดี๋ยวก่อนทำได้ขนาดนี้นะหลังจบรายการปุ๊บจองตัวเลย
ไปเล่นละคร
ไปโรงพยาบาลศรีธัญญา
แหมก็ว่าเขาแรง นี่มึงความสามารถไงแกสั่งเร็วก็เลยต้องทำเร็วเอาล่ะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับ Dew เดอะสตาร์5คุยกัน Frank Frank
เธอคือคนน่ารักที่ไม่น่าไปรัก เจ็บหนักแน่นอนเธอรักเข้าไป
มาพูดคุยในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกัน Frank Frank
มาย้ำกันต่อเลยนะครับที่ SMS ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับถามว่าคุณคิดว่าจะเป็นคนเก่งต้องมีความสามารถด้านใดบ้างพิมพ์ FF เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับกดส่งมาที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆนะครับ
แขกรับเชิญเราวันนี้ครับเป็นทั้งนักร้องเสียงดีนะครับผมเป็นทั้งนักพิธีกรที่คล่องแคล่วขึ้นทุกวันและล่าสุดเขานั่งแท่นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอของเขาเองครับผม
ครับ
Dew เดอะสตาร์สวัสดีครั
สดดาคิด
บ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดาคิด
สวัสดีอาคิด
สวัสดาคิด
มุกเขามาเล่นทุกเช้าเลยไม่มีใครแก้
ทุกวันหรือเปล่าพี่
ทุกวันเลยไม่มีใครแก้เขาก็เล่น
ทุกวันด้วย เขาก็ไม่พิจารณานะ
เอาล่ะขอถามอัปเดตเลยล่าสุดขอถามล่าขอดูล่าสุดเลย
ไม่ได้ครับ โอ้ย
ไปบวชมา
พี่อย่างนี้พี่ไม่ต้องถามแล้วล่ะพี่ไม่ต้องขออะไรแล้วล่ะพี่
ล่าสุดไปบวชมา
ครับ
อยู่ในร่มกาสาวพัสเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะครับผม
เป็นยังไงบ้างอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสมา
เออ
อยู่ใต้ร่มเป็นพระครับพี่ครับ
ครับผม
ครับ
เป็นพระแล้วไง
ไม่คือจริงๆแล้วได้อะไรจากการบวชคือสงบแน่นอนแหละ
ได้อะไรจากการเป็นพระบ้าง
อืม
เราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเหมือนช่วงที่เราได้ชำระล้างจิตใจเหมือนช่วงที่เราได้พัก
อืม
ได้พักจากความวุ่นวายต่างๆในชีวิตได้พักจากเรื่องต่างๆที่มันพุ่งเข้ามาหาเราเพราะตอนที่เราอยู่ในวัดเนี่ยจะไม่มีอะไรเข้ามากวนเรามากมายนะ
อ่าฮะ ครับ อืม
ใช่อย่างเวลาเราปฏิบัติเป็นพระเนี่ยไม่มีกิจอะไรที่จะต้องทำให้ชีวิตมันยุ่งเหยิงมากมายก็คือตอนเช้าทำวัด
อืม
อืม
ตอนเย็นก็ทำกิจของสงฆ์ไป
อืม
ก็คือดูแลวัดดูแล สถานที่ที่เราอยู่
อืม
ครับ
ครับผมแล้วตอนเย็นก็ทำวัดเย็นสวดมนต์แล้วก็ฝึกสมาธินอนแล้วตอนกลางวันเราก็ไปเรียนพระธรรม
อืม อืม
เพื่อให้เรารู้แล้วก็สามารถนำหลักธรรมตรงนั้นเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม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 
ใช่ครับผมพอครบหลักสูตรครบ15วันเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเรียนหลักสูตร15วัน
อืม
คือเขาบังคับบวช15วัน
อืม
ใช่ครับผมที่วัดบวรแล้วก็ไปวัดป่าต่อ
อืม
โอ้
ไปวัดป่าไปออกก็คือธุดงค์นั่นแหละ
อืมอืม
โอ้แต่วัดบวรนี่เขาบอกว่าคนที่จะบวชในวัดนั้นนี่ยากค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
ได้อะไรบ้างในจากการบวช
คือได้มุมมองได้มุม
อ่าฮะ
อ่า
มองอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่น ตอนที่เราบวชเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทุกข์เนี่ยเราไม่ได้ทุกข์เพราะจิตเราเอง
อืม
อืม
ไม่ได้ทุกข์เพราะจิตเราแท้ๆเนี่ยเราไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องนั้นเราทุกข์เพราะความคิดของเรา ไปต่อยอดให้จิตของเรามันหมองเปล่าเพราะจิตเราเนี่ยเรารู้ว่าจิตของเราเนี่ยธรรมชาติมันคือจิตที่มันบริสุทธิ์
โอ้ ครับผม
อืม
เป็นสิ่งที่ผ่องใสแ
อืม
อ่า
ต่ว่าธรรมชาติอีกอย่างของเขาก็คือเขาจะโดนโน้มนำได้ง่าย
อืม
อืม
คือไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมีความคิดอะไรต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะเป๋ไปละอย่างเช่นโดนด่าปุ๊บคิดต่อไปว่าเอ้ยทำไมด่า
อืม อ่า
เออ
คิดต่อไปอีกว่าเอ้ยด่าทำไมล่ะ
เออ
ตอนชาติที่แล้วทำอะไรให้หรือเปล่าพอ
เออ
เออ
คิดมากๆปุ๊บโอ๊ยไม่ไหวแล้วฆ่าตัวตายดีกว่า
โอ
อ่า
อันนั้นคือ้คนที่ไม่รู้ว่าจิตของตัวเองทำงานยังไง
อ่า
โอ้นั่นเป็นความคิด
ใช่ใช่ธรรมะจริงๆแล้วคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าไปพบเห็นในธรรม
เอา
โอ้โห
ชาติ
อืม
แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านทรงสำหรับผมนะท่านทรงเป็นนักคิดผู้ประเสริฐ
นี่
เป็นคนที่ค้นพบธรรมชาติของจิตของมนุษย์ท่านก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง
อ่า
ครับ
แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาในเรื่องของจิต
อืม
อืม
ถือว่าได้อะไรเยอะเลยทีเดียว
ได้อะไรเยอะมากแต่ว่าก็ทำอะไรไปเยอะกับ
ถูก
วงการศาสนาเหมือนกันคนนี้
นะครับ เพราะว่าช่วงที่พระ Dew บวชอยู่นี่นะครับก็เรียกได้ว่า
มันไม่ มันดูร้ายๆนะพี่ทำอะไรไปเยอะกับวงการศาสนา
ถามจริงเพราะว่าตามข้อมูลเชิงลึกของคุยกัน
เอาเหรอพี่
Frank เนี่ยเราทราบมาว่าช่วงที่พระ
เหรอ
Dew บวชอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ไปทำเขาเรียกว่าทำการเดือดร้อนให้กับพระสงฆ์อยู่ข้างกุฏิ
เขาเรียกว่าเบียดเบียนสงฆ์
เบียดเบียนสงฆ์ข้างๆกุฏิของพระ Dew เนี่ย มันเกิดอะไรกันขึ้นอะไรยังไง
นะ
ผมว่าผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผมมั่นใจเต็มที่พี่ผมไม่ได้ทำอะไร
เขาบอกว่าของถวายของพระ Dew เนี่ยเยอะมาก
ครับ เออ
จริงๆแล้ว
จนกินพื้นที่กุฏิพระองค์อื่น พี่ไม่ได้พูดเกินความจริงถูกต้องไหม
เออ
เกินพี่
<laughs> ยังไง
ไม่จริงๆแล้วก็คือก็ของถวายมันก็ เหมือนกับว่าเขาอยากจะมาทำบุญกับเรา
อืม
แล้วก็คนนู้นก็อยากมาคนนี้ก็อยากมาคนนั้นก็อยากมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือแทบทุกวันเนี่ยก็แฟนคลับเจ้าก็จะไปถวายเพลงด้วยไปตักบาตรด้วยอยู่แล้ว
ครับ ครับ โอ้โห
อันนี้เรียกว่าตอนช่วงนั้นต้องเปลี่ยนชื่อแฟนคลับใหม่
เป็น
ยังไงครับ
โยมขับ
ยม
โยมครับ
โยมขับเป็นแฟนไม่ได้พระมีแฟนไม่ได้เข้าเรื่องต่อ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเค
โอเค
แล้วก็ขน
มีโยมคลับเยอะมากเลย
ถวาย โยมหน่อยโยม
เออเออเออ
ถวายของเหรอ
ถวายของแล้วเขาก็มีเขาก็สรรหาเขาดูว่าเขาก็คิดว่าอยู่ตรงนั้นเราอยากกินอะไรเขาพยายามหามาให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไม่ได้มีแค่ของเราอย่างเดียวก็
อืมอืมอืม อืม
อ่า
จะมีของพระรูปอื่นด้วยอย่างเช่น้แบบว่าโยมพ่อโยมแม่ของพระองค์นี้เณรองค์นี้เขาก็เอามาถวายแล้วก็
โอ โอ้โห
ตั้งกองเป็นแบบโอ้โหภัตตาคารบวร
เยอะมากเลยเป็นของสดของที่กิน ถวายเพลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอ
เรากินของสดกันครับพี่
โอ้โหครับเข้าใจเลยแล้วคือแบบว่ามาเยอะอย่างนั้นกินหมดเหรอฉันหมดเหรอครับ
ไม่หมดครับ
ก็เลยต้อง
คือมันได้หลายอย่างคือว่าเราพอเขาได้ถวายเพลพระแล้วเนี่ยเราก็จะนำของที่เหลือเนี่ยไปถวายไปให้ทาน
อืม
ไปให้ทานกับคนที่เขาอยากจะทานอาหารตรงนี้ต่อ
อืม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 
พอให้ทานคนเสร็จปุ๊บคนก็กินไม่หมดถ้าคนกินไม่หมดคนก็เอาไปให้สัตว์
อ่าฮะอ่าฮะโอ้โห
อืม ก็กลายเป็นได้บุญทั้ง
ก็เป็นการทำบุญต่อไปเรื่อย
บุญแบบว่าทับบุญต่อบุญกันไป
โอ้
ๆ
เรื่อยๆอ่า
โห
ใช่
ฮะอ่าฮะอ่าฮะความรู้สึกคุณแม่เป็นไงบ้างตอนที่เราปลงผมให้เราตอนเราบวช
โอ้ยแต่ไม่ผมไม่เห็นตอนนั้นผมไม่เห็นผมนั่งพุทโธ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 อยู่อย่างนี้ครับ
เออ
อ่าอ่าอ่า
แต่พอมาดูรูปแม่หน้าบานมาก
อ่า
อืม
แม่หน้าบานมากแต่ว่าตอนก่อนที่จะปลงผมเนี่ยต้องมีการขอขมาก่อน
ครับ
อืม
ขอขมาเสร็จปุ๊บแม่ก็รับมือ แม่ดีใจมากเลยลูกแม่ แล้ว
คุณแม่ซึ้ง
แม่ซึ้งแม่ก็ร้องไห้แม่ร้องไห้
อืมอืมซาบซึ้งจริงๆยิ่งเป็นลูกชายคนเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะคุณแม่ซาบซึ้งได้กอดชายผ้าเหลืองลูกไง
เออ
เออ
อ่า
ยินดีด้วยเราได้คุย
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
กับ เรื่องทางธรรมเขาแล้ว
ครับผม
ช่วงหน้าเรากลับมาคุยเรื่องทางโลกของเขาบ้าง
เหรอเออ
<laughs> กับผลงานเพลงของเขา
อ่า
ที่ล่าสุดนั่งแท่นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอเอง
อ่าฮะ
หนุ่มคนนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วเขาเป็นโปรดิวเซอร์ได้ยังไงอดใจรอช่วงหน้าคุยกัน Frank Frank
เธอคือคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเจ็บหนักแน่นอนเธอรักเขา
อยากให้คุณรู้ในคุยกัน Frank Frank
มาย้ำกันต่อเลยนะครับที่ SMS ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับถามว่าคุณคิดว่าจะเป็นคนเก่งต้องมีความสามารถด้านใดบ้างพิมพ์
อะ
FF เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับกดส่งมาที่ 4242830 ด่วนๆเยอะๆจ้ะ
นั่งอยู่กับเขาคนนี้ครับ Dew เดอะสตาร์
ผมมารายการนี้ไรผมจะต้องเป็นโรคหวาดผวาพิธีกร
ทำไมอ่ะ
พอ คัดเสร็จปุ๊บ กลับมาพบกันอีก รายการ Frank Frank รู้สึกว่าพี่เป็นคนที่
เออ
continue ดีมาก
ครับผมถูกต้องครับ
เออ
อืม
นี่ล่าสุดเราพูดถึงผลงานล่าสุดดีกว่า
ครับ
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรัก
อืม ใช่ครับใช่
โอ้
ไปทำได้ไงอีท่าไหน
ก็คือจริงๆแล้วเราเรียนมาทางด้านนี้อยู่แล้วเราก็อยากทำงานที่เราเรียนมา
อืม ครับ
มีของว่างั้นอ่า
ใช่ คือไม่เชิงว่ามีของแต่ว่าแค่อยากทำแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ เอ๊ะทำยังไงดีว่าก็รอโอกาสเอ๊ะจะยังไงดีแต่มันประจวบเหมาะกับที่ว่าMV ตัวนี้เนี่ยคือพี่เขาจะทำ MV คาราโอเกะ
โอ
อืม
ก็คือจะไม่ได้ทำ
้
MV ตัวจริงและปล่อย on
อ่า ในทีวีหรือรายการทั่วไป
ใช่ใช่ครับผม เขาจะทำคาราโอเกะอยู่แล้วพี่ครับผมก็ไปขอแบบถ้าพี่จะทำคาราโอเกะเนี่ยผมขอลองทำได้ไหม
อันน่ะ
อ่า
ผมก็เลยขอเขาลองทำดู
อ่าจะเป็นคาราโอเกะ
ไม่ใช่ครับ
จะทำเต็มเลย
ทำเต็มเลย
อ่าฮะอ่า
อ่า
มีเส้นเรื่องมีเส้น sync มีอะไรทุกอย่างก็ทำเต็มที่เลยครับ
อ่า
ทำอย่างที่เราอยากทำอ่ะเพราะว่าเราดู
อืม
MV ของเราแต่ละตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยเราอยากทำ MV ตัวนี้เราอยากทำอย่างนี้
อืม
ที่ออกมากับความคิดเราบางทีมันก็ไม่ตรงกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
เราก็เลยอยากทำแบบที่เราอยากให้เราเป็นแบบนั้น
อืมอืม
อืม
เราก็เลยเริ่มต้นแบบเฮ้ยพี่ผมขอทำพอทำเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มคิดก่อนคิดว่าจะทำเป็นแนวไหนแบบไหนยังไง
อืม อืม
เราก็เริ่มไปหาทีมงาน
โอ้โห
อืม
ใช่ครับเอาเป็นพวกที่แบบมีสปีชีส์เดียวกับเรา
อืม
อ่า
ครับผมใช่
อืมสปีชี
ฮะ
เรียกได้ว่ามีเคมีตรงกัน
อ่า
เคมี
อ่า
อ่าอ่า
ตรงกันครับผม
อือฮึ
อ่า
ครับผมพันธุ์เดียวกันนั่นแหละพี่
เออแล้วในฐานะที่แบบนี่มันเป็นแบบเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์เนาะ
ครับผม
อ่าอ่า
การเป็นโปรดิวเซอร์มันต้องเหมือนกับแบบว่าขายงานให้เขาแบบซื้องานเราอะในช่วง
อันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องขาย
อ่า
เราทำเลยเราลุยเลย
อ๋อไม่ต้องขายใครก่อน
เออ
ไม่ต้องขายใครก่อน
เหรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับก็คือ เราเป็นโปรดิวเซอร์เราก็ทำเราก็บอกว่าเราหาทีมงานเสร็จปุ๊บก็มานั่งคุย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 กัน
อ่า
แล้วก็ปรึกษากับผู้กำกับว่าจะถ่ายยังไงแล้วผู้กำกับก็จะไปวางโครงสร้างการถ่ายมาแล้วก็
อืม
อ่า
ไปคิด เรื่องมาเพิ่มเติมแล้ววันรุ่งขึ้นเขาเอามาเสนอเราเราก็บอกว่าพี่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ดี
นี่
โอ้โห
เฮ้ยพี่ไม่ได้อันนี้อย่า
อ๋อ นี่
อันนี้
นะอย่านะ
อันนี้โอ้โห
โอ้เท่มากอ่ะ
ไออันนี้
บ้าอำนาจมากเลย
ไม่
เออแต่ก็ผ่านก็มีส่วนที่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเลือกเองหมดทุกอย่างไหม
ได้ครับ เลือกเองหมดทุกอย่างไหม
MV นางเอก MV เลือกไหม
เลือกครับ
เป็นใคร
เขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่ารัก
อ่าฮะ
ไม่คือตอนนั้นเราไปเจอเขาที่พม่า
อือ
ฮะ ไปทำอะไรที่พม่า
อย่าบอกนะว่าเอาแรงงานพม่ากลับมา อย่าบอกนะว่า
ไปทำอะไรที่พม่า
เอา
ไม่ใช่
พม่ากลับมาเป็นแรงงานแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นมิวสิกวิดีโอด้วย
ไม่ใช่พี่ ก็คือเราไปทริปของ Green Wave
อ่า
อ่า
ทริปของ Green Wave ที่เราไปพม่ากันแล้วก็
อืม
ครับผม
คนเนี้ยพี่คนเนี้ยพี่กระติ๊บเนี่ยครับเขาเป็น
ครับ
AE อยู่ที่ Green Wave
อ๋
อ่
ใช่
อ
า
แล้วเราก็เฮ้ย AE คนนี้
น่ารักนะ
เราก็แบบ มัน เอ้ยน่ารักอ่ะ
เออเออ
แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเขามีเสน่ห์ดีแล้วก็ตอนนั้นเผอิญประจวบเหมาะกับว่า
ครับ
MV ของเราเนี่ยด้วยงบที่มันไม่เยอะ
อ๋อ
นั่นไง
พี่ครับ <laughs> เล่นให้ผมหน่อยครับผมไม่มีค่าตัวให้ครับ
เออ
แล้วเขาก็มา
แล้วเขาก็ใจดีมาให้
แม่คุณขึ้นสวรรค์ไปเถอะ
ใจบุญใจบุญนะครับ
เขามาให้
เขามาให้นี่คือแล้วก็เลยได้เขามา
ผู้กำกับผู้กำกับตากล้องมาได้ตังค์บ้างไหม
ได้บ้างครับ ก็ได้บ้างค
เออ
<laughs>
รับถ้าเกิดจะไม่ให้เขาเลยผมก็คงจะเลวร้ายเต็มทีแล้วพี่
แต่ ชอบกับนางเอกมิวสิกวิดีโอส่วนตัวหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อไม่ครับไม่แต่ว่าเขาก็จริงๆแล้วเขาเป็นแบบฉบับของคนน่ารักที่ใครๆเห็นก็ต้องรักเพราะว่าเขาเป็นคนที่ lively เขาเป็นคนที่พูดคุยแล้วมีเสน่ห์
อ๋อ
ใช่
ตรงกับเนื้อหาของเพลง
ตรงกับ
อ่า
character ของนางเอกในเพลง
เออ ผ่านไปละเขาเรียกว่าอะไรนะทีมตากล้องผู้กำกับนางเอก MV ก็มีแล้ว
อ่าฮะ
เฮ้ยแต่ในกองมิวสิกวิดีโอต้องมีพวกแม่ครัวนะพี่ Frank
อ่าฮะ
แม่ครัว
แม่ครัวแม่เขาบอกว่า
แม่ครัว
แม่ครัวนี่ได้แม่ครัวกิตติมศักดิ์มา
ใครครับ
ใช่ครับ
แม่เขาแม่ครัวคือแม่เขา
เฮ้ย
แม่ครัวเนี่ย
แม่ครัวคือแม่เขา
แม่ครัวคือแม่เขา
แม่เขาอะครับแม่เขาเลย
จริงว่ะ โอ
เหรอ้
ใช่
คุณแม่มาลงมาทำกับข้าวให้เลย
เนื่องด้วยงบประมาณจำกัดครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยแม่ ทำให้หน่อยแล้วคือผมมั่นใจในฝีมือแม่ผมว่าแม่ผมทำกับข้าวอร่อย
อ่าฮะวันนั้นคุณแม่โชว์เต็มที่เลยป่ะ
เต็มที่ครับผม
อ่าฮะ
เธอแบบทำเต็ม steam มาก
อ่าฮะอ่า
สองอย่างด้วยกัน
<laughs> เป็นอะไรบ้างเป็นอะไรบ้าง
แม่ตอนกลางวันแม่ทำแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานแล้วไก่ทอดหมูทอด
โอ้โห
โอ้
นี่แหละอาหาร basic basic แต่ว่ามันจี๊ดใจนะ
มันจี๊ดใจเป็นสิ่งจี๊ดใจ
นี่ นี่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 
ให้ค่ากับข้าวคุณแม่ไหม
ให้ครับ
ให้นะแต่มีคนหนึ่ง
ไม่เรียกว่าให้
เรียกว่า
แม่เอาไป
เรียกว่า
น่ารักน่ารัก
ไม่เรียกว่าให้แม่เอาไป
แม่เอาไป มีคนหนึ่ง
ยังไง
เอามาช่วยเป็นฐานะผู้ช่วยโปรดิวเซอร์
โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
ตำแหน่งนี้
ครับ
ฟรี
เขาคนนั้นคือใคร
ฟรีใช่
นั่นคือน้องสาว
น้องสาว
โอ้โห
ใช่
Dew รู้ไหมครับว่าเราเลิกทาสมาตั้งแต่สมัยร.5 แล้ว การเราจะใช้งานใครเราต้องมีค่าจ้างให้เขา
โอ้ถ้าไม่ให้แสดงว่า
พี่ครับผมให้มันเกือบทั้งชีวิตแล้ว
โอ้ยโอ้โหถึงเวลาเอาคืน
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมให้มันตอนนี้ผมยังให้มันอยู่ครับพี่ มันเป็นการให้ที่ไม่มีสิ้นสุดสำหรับค่าจ้างของคนคนนี้
เออเออเออ
ครับ
นี่คือถือว่าช่วยพี่หน่อย
ใช่จริงๆแล้วคือ
อ่า
น้องอยากทำอยู่แล้ว
อ่า
น้องก็บอกว่าน้องอยากพี่น้องอยากเรียนแบบนี้
ครับ
อ่า
น้องอยากเป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
อ่า
ก็เลยให้
จัดเต็ม
ทำเลยจัดเต็มเลยพอคุยอ่ะทำอะไรพี่กูเลยจดนะจดนะจดนะ
เออเออเออ
พอถึงกองปุ๊บนั่งอยู่ตรงมุมมุมนึง นั่งอยู่ในมุมนึงนั่งอยู่ตรงมุมนึงแล้วเขาพี่
เออ
Dew เพื่อนจะเต้นอ่ะขอไปดูได้ปะ
เออเออเออ
เพื่อน
คุณแล้ว มาทำไม
เออ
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 เพื่อนเขา produce
มาทำไม
เฮ้ยโคบดิว
อืม
แล้วก็ผ่านไปด้วยดีเป็นไงออกมามิวสิกวิดีโอ
อ่ะ
ออกมา
ที่ทำออกมา พอใจไหม
พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ว่าด้วยความที่ <coughs> เรายังอยากได้อีกอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นต้องแก้ตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้ต้องแก้แต่ว่า
อืม อืมอืม
โอเค Dew พอเถอะ
เอาหน่าครั้งแรก
<laughs> ถ้าเกิด เอาหนักครั้งแรกถ้าเกิด
อ่าฮะ
อืม
มากไปกว่านี้ก็คงเสร็จประมาณปีหน้าแล้วล่ะมั้ง
แฟนๆได้ดูยัง
ดูแล้วครับดูแล้ว
เขาตอบรับว่ายังไงบ้าง
เขาตอบเราว่าเขาก็ชอบนะเขารู้สึกว่ามันเป็นตัวเรามากที่สุด
อืม อืมอืม
อืม
เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำก็คือเราเลือกเองเราอยากเป็นแบบนี้เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
ผมเราอยากให้มันมีการ์ตูนแบบนี้อยากให้มีCG แบบนี้เราก็ใส่เต็มที่เราก็อยากทำอะไรก็ทำ
อืม
เอาอีกไหมให้ทำ MV เอาอีกไหม
เอาครับ
นี่
เอาอ่ะ
ปะโถ
นี่
เอา
ปะโถปะโถ
นี่ Dew คนเดิมจริงๆนะ Dew คนเดิมจริงๆนะไม่ยอมแพ้เอาไหมเอา
เอา
ให้งบน้อยกว่านี้นะ
ไม่เอา
เออสุดยอดไปในเรื่องของมิวสิกวิดีโอมาพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดดีกว่าลมใต้ปีกโอ้โหลมใต้ปีกนี่ทราบมาว่าเนื้อหาเนี่ยดีมากๆ
ไม่เอา ครับ
อ่า
แต่อยากจะรู้จริงๆว่าแรงบันดาลใจของเพลงนี้มาจากไหน
แรงบันดาลใจของเพลงนี้คือจริงๆเพลงนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผมได้เพลงมาเนี่ยมันไม่ได้แต่งมาเพื่อผมหรือว่าแต่งมาเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะแต่คือผมได้เพลงที่สมบูรณ์มาก่อนอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พอเวลาผมร้องเนี่ยมันก็ต้องมีการตีความเพลงเข้าใจในเพลงเพราะว่าผมอ่านเนื้อตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย
อือฮึ
ปึ๊บ
นั่นแหละเราได้ความหมายที่แท้จริงของมันที่เราจะร้องแล้ว
โอ้โห
ก็คือมอบให้กับแฟนคลับของเรา แล้วก็ซาบซึ้งนะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับก็ไม่มี Dew
ใช่ครับคือจริงๆแล้วคือแฟนคลับด้วยทีมงานที่สร้างเรามาทุกคนด้วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยโลกใบนี้ด้วยครับใบไม้ใบหญ้าอากาศบนโลกใบนี้ด้วย
อืม มาแล้วมาเต็มเลยเว้ยเฮ้ยน้องมาเต็มเลยเว้ย
ก็เปรียบเสมือนลมใต้ปีกของเรา
ใช่ครับผมใช่ใช่ถือทุกสิ่งทุกอย่างคือทำให้เรายืนอยู่ตรงทุกวันนี้ได้
พยุง Dew ขึ้นไป อืมแหม
เพราะว่าอย่างมีเนื้อเพลงบางท่อนคือพลาดผิดเมื่อไหร่เธอยังเข้าใจกันเนี่ยก็ยอมรับว่าชีวิตนี้ก็ทำอะไรพลาดทำอะไรผิดมาก็เยอะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังอยู่ก็ต้องขอบคุณที่มันเป็นลมใต้ปีกที่คุณเป็นลมใต้ปีกให้เราจริงๆ
ครับ อืม อืม
นะครับเอาล่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยทั้งมิวสิกวิดีโอที่เป็น
ครับ เอามาแล้วเหรอ
จะนอนนี่ไหมล่ะ <laughs> ฝากผลงานหน่อยทั้งมิวสิกวิดีโอที่
ครับผม
produce เองทั้งผลงานเพลงครับผม
ครับผมก็ฝากซิงเกิลล่าสุดไว้แล้วกันนะครับผมชื่อเพลงว่าลมใต้ปีกก็เพลงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคน ได้ฟังแล้วก็ไม่ใช่คิดว่าเป็นแฟนคลับ Dew แล้วก็จะฟังเพลงนี้ได้อย่างเดียวแต่ทุกคนเนี่ยที่คุณมีคนที่คุณรักหรือว่าคุณมีใครที่รักคุณแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้คุณเนี่ยคุณใช้เพลงนี้ขอบคุณเขาก็ได้
อืม
หรือว่าคุณซาบซึ้งกับใครคุณก็ ฟังเพลงนี้แล้วก็คิดถึงเขาทุกวันก็ได้
อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็อยากจะให้เพลงนี้เนี่ยเป็นแทนคำขอบคุณใครก็ดอกจัน1230132แล้วโทรออกครับย้ำกันอีกทีชัดๆครับผมดอกจัน1230132แล้วโทรออกครับ
เอาละครับยังไม่จบยังเลยโอ้มาเอาต่อ
ยังไม่จบครับยังไม่จบยัง ผมยังมี MV ของผมอีกตัวหนึ่งครับผมนะครับผม <laughs> MV อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ MV เพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักครับผมก็อยากจะให้ลองชมดูก็เพลงนี้เนี่ยทำเองจริงๆแล้วก็อยากจะให้ MV ตัวนี้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมลองชมดูแล้วก็ ติชมกันได้ครับผม
ท่านผู้ชมครับผมรู้จักเด็กคนนี้มาตั้งแต่เขามาประกวดเดอะสตาร์นะครับผมสิ่งแรกที่เราเห็นจากเขาก็คือความเป็นหนุ่ม art ความเป็นหนุ่มศิลป์ของเขานะครับผมบางคนบอกว่าความ
อ่า
art ความศิลป์บางคน art แล้วไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ
art แล้วไม่รู้ art แล้วงง
เออ
ไม่รู้จะเป๋ไปทางไหนแต่
นั่นน่ะสิ
Dew เขาเป็นคน art อีกแบบหนึ่ง art ที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไร
ครับ
และเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นทำด้วยแรงบันดาลใจไหน
อืม
สนับสนุน Dew ครับด้วยการดาวน์โหลดของจริงนะครับติดตาม
อ่า
ดอกจัน
ผลงานเขาได้ตลอดเวลานะครับผมขอความกรุณาเลยนี่คือหนึ่งคนที่มีความฝันและเดินบนเส้นทางบันเทิงด้วยความฝันอย่างแท้จริง
ครับ
Dew เดอะสตาร์ครับผมขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับ Dew ครับโอ้
ครับ
ับ
โอ้ยเกือบหล่อเลย
ให้โปรดิวเซอร์วันหลังไปสมัครเป็นแบบ
โปรดิวเซอร์ ถ้าเกิดอยากได้แบบว่า
อะไร
นะครับ
นักแสดงริ้วล้ออะไรเงี้ย
นี่คนแบ
โอ้ยไม่ได้อัน
เรียกได้
กกล้องก็ได้นี่เป็นเพื่อนกับคนแบกกุ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยคนดักกุ้งเว้ย
พอดีกว่า เฮ้ย
ไปเฟซบุ๊กเลย
อ้าวคุณผู้ชมครับพูดคุยผ่านทาง Facebook ของเรานะครับก็ search คำว่าคุยกัน Frank Frank ภาษาไทยนะครับกดไลค์กด
ครับ
love มาเยอะจ้ะ
ครับผมและคราวหน้าเราจะพาพูดคุยกับใครในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ติดตามให้ดีครับไหนคุยกัน Frank
วันนี้เวลาหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลมใต้ปีก ที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไปสู่ฟ้า ไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียก